รักอย่างไรไม่ให้ช้ำค่ะ
เอ่อไอ้ช้ำนี่หมายความว่าโดนตบโดนต่อยโดนซ้อมหรือช้ำใจ
ช้ำใจค่ะ
คือผู้หญิงเนี่ยเวลารักก็กลัวจะช้ำใจเพราะมันมีข่าวลือเหลือเกินว่าเอ่อเวลาไปรักผู้ชายและผู้ชายมักจะเปลี่ยนใจง่ายใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้น้องๆผู้ชายเวลาไปโรงเรียนเขาบอกผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนใจง่ายเหมือนกันครับ นั่นแสดงว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสจะเกิดการช้ำใจเพราะผิดหวังพลาดหวังง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าอยากจะบอกน้องๆครับว่าคนรุ่นใหม่เราไม่ค่อยอดทนครับ เราไม่ค่อยอดทนในสัมพันธภาพเรามักจะเอาใจเราเป็นหลักถ้าไม่ได้เหมือนใจเราเรามักจะอยากเปลี่ยนจริงไหมครับถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นกับการมีชีวิตคู่นะครับเราคงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เพราะการจะมีใครสักคนมาอยู่ด้วยเนี่ยถ้าจะบอกว่ารักแล้วรักไม่ใช่ความหลง ไม่ใช่อยู่แล้วเออต้องทำเหมือนใจเราไม่ใช่อยู่แล้วเราต้องทำตามใจเขาแต่เมื่อรักแล้วมันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเข้าใจกันจริงไหมครับถ้ารักแล้วไม่ช้ำใจก่อนอื่นครับถ้าเกิดเป็นผู้หญิงดูนานๆหน่อย อย่าได้รีบด่วนมองหน้าก็ใช่แน่คบกันเดือนใช่เลยอยู่กันสองสามเดือนไปนอนกันเลยแบบนั้นพอเจ็ดเดือนก็บอกใช่แน่หรือ คบปีบอกเลิกดีกว่าแบบนี้คงได้เลิกไปเรื่อยๆจริงไหมครับก็คงช้ำใจไปเรื่อยๆและสำหรับน้องๆทุกคนที่เรียนหนังสือครับช่วงนี้ถ้ารักไม่อยากจะให้ช้ำใจรักการเรียนดีที่สุดครับ